ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง KSK Hobby วันนี้ผมก็จะมารีวิว entry grade rx เจ็ดสิบแปด gundam กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Scale หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ entry grade นะครับ entry grade นี่ก็คือเป็นเกรดที่สำหรับเริ่มแรกนะครับ เริ่มต้น ก็จะเอ่อปกติกันพลาเนี่ยก็ใช้แบบพวกครีมแบบนี้นะครับเอ่อจะมีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับ ในการที่จะทำกันพลาตัวหนึ่งครับ ก็จะมีครีม หรือจะให้เรียบอีกเครื่องอีกขั้นหนึ่งก็จะใช้อาร์ตไนท์อาร์ตไนท์เสร็จก็ไปกระดาษทรายนะครับ แต่อันนี้คือไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มือใหม่ก็สามารถต่อได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวกล่องของมัน ตัวนี้ก็จะมีบอกว่าไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องทาสีเพิ่ม คือกันพลาสมัยก่อนเนี่ย มันจะต้องเออคือมันไม่ได้แยกสีมาเหมือนสมัยนี้นะครับ มันจะแบบว่า อ่าสมมติเอ่อผมยกตัวอย่างรุ่น Revice ของ ไอ เจ็ดสิบแปด ให้ดูก็ได้ครับ เอาเอ่อ ไอ เจ็ดสิบแปด Revice เนี่ย คือผมยังไม่เคยมีนะ แต่ผมก็พอรู้มาบ้างแล้วว่าไอ้ตรงกระโปรงตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่เป็นข้างหน้ากระโปรงเนี่ย มันเป็นสติกเกอร์นะครับ มันไม่ได้แยกสีมาให้แบบอันนี้ ตรงตาก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเอ่อ ผมว่ามันทันสมัยมากเลยนะครับ แบบนี้ เอ่อสติกเกอร์ก็ไม่สติกเกอร์ก็ไม่มีมาให้นะครับ ไม่ใช่เพราะเขางงนะครับ แต่เพราะเขาแยกสีมาให้แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้ากล่องของมันนะครับ กล่องก็จะอันนี้คือผมต่อแล้วนะครับ แผงก็จะมีมาให้ทั้งหมด เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าแผงนะครับ แผง แผงขาสามแล้วก็เอ่อ multicolor สองนะครับ ตัวกล่องเสร็จแล้วครับ เราจะมาดูตัวของเขากันครับว่าเป็นยังไง เจนเจนเจน นี่ครับ entry grade rx เจ็ดสิบแปดขีดสอง gundam นะครับ เอ่อตัว gundam ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ต้องอธิบายเอ่ออะไรมากนะเพราะว่ามันเป็น signature ของ gundam หมดแล้วนะครับเอ่อใครๆก็ อาจจะเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ ถึงผมจะไม่อธิบายให้เขาฟังก็ ถ้าผมบอกไว้ว่ากันดั้มก็คือตัวนี้จะขึ้นมาในหัวของใครหลายคนเลยนะครับ ก็คือปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดขีดสองนะครับ ก็คือเป็นกันดั้มภาคแรกนะครับ ปรากฏตัวในโมบิลสูทกันดั้มปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ หรือหลายคนเรียกว่าปู่นะครับ เพราะว่าเขา เขาอยู่มานานแล้วจริงๆนะครับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ คือผมก็ดูอนิเมะเรื่องนี้เป็นเอ่อเรื่องแรกเลยนะครับ ที่จะเข้าสู่วงการกันดั้มซึ่ง เอ่อหลายคนก็บอกไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นภาคเก่าแล้วนะครับ เขาก็ เอ่อยังไม่ reboot ใหม่นะครับ ซึ่งไอ้ภาคเก่าเนี่ยผม ผมดูแล้วผมจะหลับนะครับ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเขาเอามารี reboot ใหม่เนี่ย แบบทั้งเรื่องเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุก เรื่องหนึ่งเลยนะครับ ในจักรวาลอนิเมะนะ รวมทั้งหมดเลยนะ อ่านี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้า นี่ครับปืน โล่ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ accessory ก็เอ่อเอ่อไม่ให้อะไรมามากนะครับ ก็จะมีโล่ มีปืน beam magnum นะครับ แล้วก็ beam saber ที่ติดอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่มี beam เอ่อที่เป็นแบบ เส้นๆมาให้นะอ่ายังอ่ายังไม่มีนะครับ คือเอ่อ entry grade ตัวเนี้ยมันมีผลิตออกมาสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่กล่องที่ผมโชว์ไปตอนแรกกับอีกแบบหนึ่งที่เขาจะแถมเอ่อพวก part อาวุธมาให้เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ เอ่อราคาก็ต่างจากตัวนี้เอ่อก็พอประมาณนะครับ ถ้าใครอยากได้เอ่อ accessory เสริมเพิ่มเติม ก็ซื้อแบบแบบนั้นก็ได้นะครับ ผมว่าจะซื้อแบบนั้นมาอีกเหมือนกันนะ เพราะผมจะ ทำสีตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะผมว่าตัวนี้ผมยังทำสีได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังมีแบบว่าข้อผิดพลาด ซึ่ง ผมก็จะทำให้ดีกว่าเดิม อ่า ประมาณนั้น ตัวนี้นะครับผมทำอะไรกับมันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็เป็นการที่เห็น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 นะครับ ก็จะเป็นการเดินลาย อ่า เดินลายเพิ่มเติมผมเดินลายไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ เดินลายก็จะเป็นการ อ่า เห็นไหมที่ไหล่ อ่า เดินลายที่ไหล่นะครับ เดี๋ยวผม ใช้บีมทีดีกว่า นี่มีมานี่ ผมเดินลายที่ไหล่นะครับ เดินลายที่ตัว แล้วก็มีตรงไหนนะ แล้วก็ตรงนี้ลายที่ขา ตรงนี้ก็เดินลาย นี่ก็เดินลายนะครับ นี่เดินลาย ชึบชึบนี่ก็เดินลาย เอ้ย อันนี้ อัน อันนี้เขาเรียกว่าย้ำลายนะครับ ย้ำลาย อ่า ย้ำลาย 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 นี่ อันนี้ก็ย้ำลายนะครับ อ่า ไอ้ตรงก่อนที่ผมจะจะเอ่อทำการเดินลายหรือย้ำลายเนี่ยผมลืมเล่าจุดหนึ่งนะครับ คือการปิดรอยประกบของชิ้นงานนะครับ คือ เอส จี เนี่ย ถ้ามีรอยประกบก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ละเอียด มันยังไม่ค่อยละเอียดนะครับ ซึ่งรอยประกบของตัวนี้เนี่ย ผมพอจำได้อยู่ว่ามันมีตรงนี้ อ่า มีตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นรอยประกบผ่ากลางเลยนะครับ เป็นรอยผ่ากลางของตัวกันพลานะครับ ก็เป็นปกติของปกติทั่วไปนะ เนี่ยจะเป็นรอยประกบผ่ากลางอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่า ซึ่งผมก็เอ่อลบรอยประกบด้วยตัวนี้นะครับ เอ่อ มิสเตอร์ Cement เอส พี นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสอนวิธีใช้ทีหลังนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการเอ่อลบรอยกรีดที่เขาไปแล้วนะครับ จริงๆจะมีรอยกรีดที่เขาอยู่นะครับ ก็ผมก็ทำการเอ่อลบเขาลบรอยกรีดตรงเขาไปแล้วนะครับ รอยกรีดตรงเขาทำไมถึงต้องมีมาให้นะครับ เพราะว่าเอ่อเขาจะได้ไม่หักนะครับ จะหักเอ่อไปป้องกันการหักของเขานะครับ เพราะว่าเขามันค่อนข้างหักง่ายนะ อ่า เจ็บประการเขาหักคือเขาไม่รักนะครับ เอ้ยไม่ใช่ อ่า <laughs> โอเค ต่อไปนะครับ พอพอผมเอ่อ ลบลบรอยประกบ เดินลายย้ำลายอะไรพวกนี้เสร็จ ซึ่งสีที่ผมใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นสีของแตนรองพื้นนะครับ เป็นของ Ladis Primer Surface เบอร์พันห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อรองพื้นสีขาวนะครับ ผมก็จะลงเอ่อในส่วนของโครงนอกนะครับ ส่วนในเรื่องของโครงในเนี่ย ผมจะใช้สีดำเงาของโกเบนะครับพ่นลงกรวยแล้วก็ ค่อยพ่นลงชิ้นงานนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นตอนตอนแรกจะลงรองพื้นดำก่อน และสีเทาๆเนี่ยมาจากสีอะไรนะครับ มาจากสีเทาเข้มนะครับ ของลาดิสนะครับ ตอนนี้เออผมใช้จนหมดแล้ว นะ <laughs> ครับ แต่ผมจะขึ้นรูปให้นะ อ่า ในส่วนของต่อไปนะครับ ในส่วนของสีขาว สีขาวผมก็จะใช้เป็น เอ่อ White Ghost นะครับ ของ Ladis Studio ส่วนสีน้ำเงินเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นของ Blue Ghost ของ Ladis Studio สีแดงใช้เป็น Red Ghost ของ Studio อ่า <laughs> ใช้สีเอ่อ Ladis เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็แทบแทบทั้งตัวเลยนะครับ ที่บอกแทบทั้งตัวเนี่ยสีเหลืองนะครับ ใช้ของ Ladis Studio นะครับนะ เดี๋ยวผมเองก่อน สีห้าตัวนี้นะครับก็ใช้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับในการใช้ทำสีของ เป็นโทนสี gundam นะครับ ผมว่าเป็นโทนสี gundam ที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ อ่า ส่วนเอ่อทั้งตัวนะครับ หลังจากลงสี ที่เป็นสีหลักเสร็จ ผมก็จะใช้ clear ของ มิสเตอร์ Color นะครับ clear ได้ มิสเตอร์ Color ตัวนี้ผมก็แนะนำทุกคลิปนะครับ ใช้เลยครับ มันดีจริงๆ อ่า อ้าวผมลืมอ้าวผมผมผมเริ่มไปอย่างนะครับ ก่อนจะพ่น clear นะครับ ผมติด decal กับพ่น clear นะครับ เอ่อ decal จะได้ไม่หลุดลอกง่ายนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น decal ของ เอ่อ เป็นตัวของ gundam เลยนะครับ ผมไม่ติด ผมตัวนี้ผมไม่ได้ติด ติด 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 ติดมั่วนะ อ่า จะมี decal ของ gundam อยู่นะครับสำหรับจุดขยับของตัวตัวนี้เนี่ย ผมก็ เอ่อ ยังไม่ขยับให้ดูนะครับ ว่าว่า ทำสีแล้วผมก็ไม่อยากจะขยับอะไรมันเยอะนะครับ ขาครับก็ อันนี้ขยับได้นะ อันนี้ขยับแบบ นี่ครับยกขึ้นปึ๊บ อ่า แบบนี้ จริงมันขยับได้ เยอะมากกว่านี้นะครับ แต่มัน มันแข็งไปหมดเลยเราทำสี ไว้ครั้งหน้าเนี่ยผมเอ่อซื้อ entry grade ใหม่ตัวแล้วผมจะมาขยับให้ดูนะ อ่า หรือถ้าใครอยากรู้ว่า entry grade จุดขยับยังไงก็สามารถดูช่องอื่นได้นะครับ เอ่อ มีหลายช่องทำไว้เยอะเลยนะครับ สู่ความเห็นนะครับสำหรับ entry grade ตัวนี้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเปิดตลาดของ modeler หรือ คนที่จะเล่นกันพลามือใหม่ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายนะครับ ในราคาเพียงแค่ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ทั้งมือใหม่และมือเก่าก็สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ มือเก่าก็เอามาโมอะไรประมาณนี้ได้แบบผมเนี่ย อ่า จะเรียกมือเก่าไหมผมเนี่ย ก็ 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 ก็เรียนมาสองปีแล้วผมไม่รู้ว่าเก่าไหมนะ อ่า ส่วนข้อเสียสำหรับ entry grade นะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมยังไม่เจอข้อเสียนะครับ เพราะว่าเรื่องข้อเสียเนี่ยมันคือในเรื่องของจุดขยับนะครับ ที่มันค่อนข้างหลวมนะครับ ถ้าแบบขยับเยอะเกินไปนะครับ ตรงขาเนี่ยจะมีปัญหานะครับ อันนี้ผมไม่ อันนี้ผมไม่มีนะ อ่า ตรงขาถ้ามันถ้าไม่ได้ทำสีเนี่ย ขยับเรื่อยๆ มันจะหลวมนะครับ ที่ผมเห็นมาหลายหลายหลายๆคนนะอ่าเพราะว่ามันอย่างแรกก็คือ จุกขยับมันเนี่ยมันไม่ใช่ในมันเขาไม่มี พี ซี เป็นแผง พี ซี มาให้ครับแผง พี ซี คืออะไรแผง พี ซี มันจะค่อนข้างเป็นพลาสติกที่ มีความยืดหยุ่นนะครับเวลาขยับอะไรไปเนี่ยมันจะ มันจะไม่หลวมนะครับยกเว้น พีแผง พี ซี มันจะขาดออกจากกันนะครับแต่มันก็แต่ไม่ยังซ่อมได้นะ เดี๋ยวผมจะมาเออบอกวิธีซ่อมถ้าแบบว่า พี ซี มันขาดนะสำหรับข้อระวังก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของจุกขยับ entry grade มันก็จะอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ส่วนสำหรับตัวนี้ครับผมก็ให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบคะแนนครับผม อ่า สำหรับความสวยงามหรือในเรื่องของ ของ detail และละเอียดโดยรวมเนี่ย มันสมส่วนมากนะครับสำหรับ gundam ตัวหนึ่งนะครับ และราคาแถมราคาที่ถูกด้วยผม ผมปลื้มมากนะครับตัวนี้อ่าใช้คำนี้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว entry grade rx เจ็ดสิบแปด สอง gundam นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมีเอ่อช่องทาง TikTok ไอ จี แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับอันนี้ก็ผมทำใหม่นะ ก็ถ้าติดตามแล้วหรือแชร์หรือกดไลค์แล้วผมก็เป็นการขอบคุณมากเลยนะครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเลยนะอ่า สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับจ้านี้